ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน สาม นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Johnrider ครับผมวันนี้ครับผมจะขี่ Honda Lead นะครับเข้าไปในเมืองครับเพื่อที่จะลองดูว่ากรณีที่เราขี่มอเตอร์ไซค์ตามที่หลายๆคนเรียกร้องเลยว่าให้ขี่ให้ถูกกฎหน่อยขี่มอเตอร์ไซค์ให้อยู่เลนซ้ายขี่มอเตอร์ไซค์แล้วต้องต่อท้ายเขาห้ามวิ่งเลนกลางห้ามไปแซงเลาะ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 ตามรถข้างๆเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะลองวิ่งให้ถูกกฎดูแล้วกันเดี๋ยวลองดูกันว่าความยากความลำบากของคนที่ใช้สองล้อเนี่ยนะครับถ้าจะเอาแบบว่าถูกกฎหมายเลยเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another
เอาละครับวันนี้เราจะมาทดสอบกันนะครับว่าการขับขี่อย่างถูกกฎหมายนะครับกับเส้นที่ใกล้ๆบ้านผมเองก็คือเส้นรามคำแหงนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าขี่อย่างที่หลายๆคนบอกว่ามอเตอร์ไซค์นั้นต้องขี่แบบนี้ถึงจะถูกต้องตามในเรื่องของพระราชบัญญัติการจราจรปีพศสองห้าสองสองเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าปะ เริ่มต้นก่อนนะครับตรงบริเวณนี้ครับ ก็ห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นสะพานนะครับแล้วก็ต้องวิ่งซ้าย ที่ป้ายชัดเจนนะครับเนี่ยครับห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพาน ฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาแบบไม่ขึ้นสะพานกันนะครับก็ลองทำให้ดูครับว่า ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเราอยากจะให้มอเตอร์ไซค์นะครับประชาชนชาวสองล้อเนี่ย ขับขี่แบบถูกกฎหมาย ผมก็ยังคงใช้ ตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายนะครับก็คือมอไซค์จะต้องวิ่งซ้าย อ่ะยังโชคดีหน่อยครับว่ายังไหลไปได้นะครับ อ่ะ ตรงนี้ ถูกเลนซ้ายมือถูกต้องเจอตัวสะพานอ่ะอะไรนะทางม้าลายมองซ้ายมองขวาไม่มีใครข้ามไปได้ไป จากนั้นครับเรามาเจอตรงแยก ลำสาลีนะครับ ก็ดูก่อนว่ามีสัญญาสัญลักษณ์ให้มอไซค์จอดหรือเปล่าไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี อ่าเอาไฟเขียวพอดีครับไปตรงไปครับตรงไป ยังอยู่เลนซ้ายนะครับความเร็วกฎหมายกำหนดไว้ไม่เกินแปดสิบ อ่า เจอ รถออกมาเจอหลุมฮะนี่ฮะโอ้โหเลนซ้ายโอ้ย จุกครับจุก นี่ครับทางกรุงเทพเลนซ้ายครับ อ่า ไปเรื่อยๆนะครับในความเร็วที่ เชื่อว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์ก็คงไม่ได้ขี่ความเร็วประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเดินหน้าหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย เรามาเจอทางท่อ ยังไงก็ตามเราก็ต้องชิดซ้ายโอ้โห หลุมเบลเลอร์ อ่ะไปเรื่อยๆครับ อ่ะต้องเข้าซ้ายครับต้องเข้าซ้ายอ่าเข้าซ้าย แล้วก็ต้องมาตามแท็กซี่นะครับตอนนี้ นี่ขนาดที่ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเห็นได้ว่ามีน้ำเน่าด้วยโอ้โหหลุมเนี่ยฮะเมืองไทย ยังไม่สามารถจะขยับไปไหนได้ฮะ นี่ฮะท่อประปา งานก่อสร้างนะครับ อ่า ตามติดชีวิตแท็กซี่ โอ้โหดูหลุมครับ ไม่รู้ว่าเห็นหลุมกันหรือเปล่าครับเพื่อนๆเนี่ยครับนี่คือเลนซ้ายจริงๆนะครับซ้ายเลยฮะ เรียกว่ามาสำรวจพื้นที่เส้นทางเลนซ้าย อ่าแล้วบทพี่เขาจะจอดพี่เขาก็จอดนะครับ นี่ครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งแบบของแท็กซี่ครับ บทจะจอดพี่เขาก็จอดนะครับ เอออาจเจอหลุมต่อโอ้โห เลนซ้ายสุดนะ มีการก่อสร้างนะครับ ของบรรดารถไฟฟ้าทั้งหลาย ตอนนี้อยู่ที่ เอ่ออะไรนะการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ สถานที่ราชการที่มีคนเข้าออกเยอะมาก เราก็ต้องวิ่งอยู่ในเลนของเรานะครับก็ไม่สามารถที่จะแซงอะไรได้ ไปต่อเรื่อยๆนะครับ มีมุมอับสายตาอีกครับมองไม่เห็นด้านหน้า นี่ครับเราก็จะมาเจอเลนซ้ายนะครับนี่ครับเจอรถจอดแบบนี้ครับ จอดแบบงงๆแล้วเราก็ มาจอดกันดูว่า เรามาดูกันว่าเขาจะจอดนานขนาดไหนนะฮะ ไปแล้วครับ ใช้เวลาในการจอดประมาณหนึ่งนาทีครับ ไปต่อครับ ตอนนี้ก็มาเจอสิ่งที่อยากจะเจอครับก็คือวิ่งซ้ายแล้วต่อท้ายรถเมล์ฮะนี่ฮะดูท่อไอเสียของรถเมล์ลำนี้ฮะ ค่า ซี โอ ทู มาเต็ม เดี๋ยวพอมันกระแทกคันเร่งจุดแรกครับก็จะมีออกมาเป็นควัน นี่ฮะค่ายูโรโฟร์ยูโรไฟว์เมืองไทยไม่มีฮะ นี่ฮะเหม็นหึ่งเลย โอ้โห ยอม มาติดแท็กซี่อีกอ่าจอดรอครับอ่ามา จอดแท็กซี่ครับอ่าแท็กซี่ก็ ไปไปครับ ไป รถรถเมล์เขาไม่วิ่งซ้ายนะครับเขาวิ่งขวาไปแล้วครับมีรถอะไรก็แล้วแต่มาวิ่งเส้นนี้ก็มีแต่พังกับพังครับนี่ครับ เจอทางเบี่ยงอีกครับก่อสร้าง หลุมบ่อเพียบ ยังวิ่งอยู่ในเลนซ้ายนะครับไม่ผิดกฎหมาย อ่า นี่ฮะ เจอแอ่งน้ำคุณเจอแอ่งน้ำคุณก็ต้องวิ่งซ้ายคุณก็ต้องลุยฮะ เพราะว่านี่คือวิ่งอย่างถูกกฎหมาย ตำรวจจับไม่คุ้มครับ นี่ครับวิ่งมาปั๊บเจอกรวยอีกโอ้แม่เจ้าไปยังไงกันกูเฮ้อ อ่ะต้องขออนุญาตผิดกฎหมายหน่อยนะครับ อ่ะไปไปต่อ ตรงนี้ไฟแดงแต่ว่าคินเขียนว่าช่องซ้ายผ่านตลอดฉะนั้นเราผ่านได้นะฮะไม่ผิดกฎหมาย แล้วเราก็จะเจอรถโบกมาเต็มๆครับนี่ครับ ตีวงมาแบบว่าเป็นสิบล้อเลยฮะ เอาล่ะ ตรงนี้ก็โล่งครับก็ยังชั่วหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกคือเป็นเวลาที่ ไม่ใช่เวลาเร่งด่วนนะครับก็สามารถที่จะใช้ความเร็วได้ เราก็ต้องพยายามขี่แต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีสิ่งกีดขวางนะครับให้เราได้ชวนเหวอกันอีกนะครับเนี่ยฮะ อยู่ระหว่างทางการสร้างทางเท้าถาวร ยังคงวิ่งซ้ายอยู่นะครับใช้ความเร็วหน่อยขึ้นสะพาน ตรงนี้ก็ เป็นเลนเลี้ยวซ้ายนะครับเราต้องผิดกฎหมายนะครับเราต้องไปตบไปทางขวา โอ้ นี่ครับเพื่อจะมาเลนกลาง แล้วเราก็จะมาเข้าเลนซ้ายต่อ ก็จะมาเจอเรื่องของ รถตัดหน้ากันไปครับนี่ครับโอ้โหอยู่เลนกลางตบมาซ้ายเลยนะ บีบแตรหน่อยแล้วกันเอาละเดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้า ถนนเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับเปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับ เราต้องพยายามหาทางเลี้ยวให้ได้ อ่า ตรงนี้เราจะเลี้ยวขวาจริงๆถ้าเกิดว่าเอาตามกฎหมายเลยเนี่ยเราไม่สามารถจะมุดได้นะครับ เราก็ต้องมา รถติดกันอีกนะครับอ่านี่ครับเปิดไฟเลี้ยวขวาเอาไว้นะครับเพื่อจะบ่งบอกว่าผมจะเลี้ยวขวาฮะ เดี๋ยวเราลองเลี้ยวไปเลียบด่วนหน่อยเส้นที่ใช้ความเร็วได้บ้างนะครับแต่อยู่ในเงื่อนไขวิ่งซ้ายนะครับ ความเร็วที่ถูกกฎหมายของมอเตอร์ไซค์ถ้าผมจำไม่ผิดแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้ใช้ความเร็วได้นะครับ แปดสิบกิโลเมตร แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่สามารถทำความเร็วได้นะครับ เออ เอาล่ะพอดีกว่านะครับเพราะต้องบอกว่าเหนื่อยแล้วกับการขับขี่อย่างถูกกฎหมายนะครับตามที่หลายๆคนนะครับต้องการให้มอไซค์ขี่อย่างนี้ดูทางแล้วกันครับจากรามมาพระรามเก้าใช้เวลาไปเป็นชั่วโมงนะครับกับการขับขี่ที่เรียกว่าถูกกฎหมายเป๊ะๆเลยนะครับแต่เห็นไหมครับว่าในฝั่งซ้ายเนี่ยมีทั้งรถเมล์จอดรถแท็กซี่จอดรถอะไรก็ไม่รู้จอดทางก็เละเทะ เรื่องของแอ่งน้องแอ่งน้ำก็เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะครับสำหรับคนที่จะขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างถูกกฎหมายในเลนซ้ายนะครับฉะนั้นคลิปนี้ทำเอามาเพื่อที่จะตอบข้อสงสัยว่า คนขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมมันต้องวิ่งกลางวะทำไมต้องวิ่งขวาวะขับแบบปกติที่เขาต้องการได้ไหมก็ดูเอาเองแล้วกันว่าได้ไหมได้ครับได้แต่ถามว่าจะมีประชาชนคนมอเตอร์ไซค์สักกี่คนที่อยากจะทำแบบนั้น เพราะมันเหนื่อยมากนะครับร้อนก็ร้อนฝนตกเมื่อไหร่ในงานงอกเลยคือคุณต้องไปจอดรอแบบว่าฝนเปียกไปทั้งตัวแล้วค่อยไปต่อเหรอมันก็ไม่ใช่นะครับฉะนั้นก็เอาเป็นว่าใครที่ดูคลิปวันนี้คงจะช่วยตัดสินใจได้นะครับว่าเราควรที่จะ ปรับปรุงพัฒนาเปลี่ยนแปลงแก้ไขในเรื่องของพระราชบัญญัตินะครับการจราจรที่ มันมันมันมาตั้งแต่ปีพศสองห้าสองสองบางคนยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำนะฮะแต่ผมเกิดแล้ว ซึ่งมันต้องแก้ไขเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิ่งนะครับเลนซ้ายกลางขวาหรือการขึ้นสะพานหรือการลงอุโมงค์ก็ตามนะครับก็ฝากเอาไว้ให้คิดละกันนะครับผมเอาละวันนี้ขออนุญาตขับขี่แบบปกติแล้วกันนะครับพอละแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ